สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง หลงทางบนเขาใหญ่ ปกติผมเป็นคนมีเซนส์ชอบเห็นอะไรที่เขาไม่เห็นกัน แต่เรื่องนี้ผมยอมรับว่าตกใจสุดๆเลยครับ เมื่อเจอเขาคนนั้น มีอยู่วันหนึ่งผมเลิกงานแล้วกลับบ้านมา วันนั้นเป็นวันศุกร์พอดี พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด เลยคุยกับแฟนว่าจะไปเที่ยวแบบธรรมชาติกันสักคืน สูดอากาศดีๆให้สดชื่นปอดสักหน่อย เราเลยตกลงกันว่าจะไปเที่ยวเขาใหญ่กัน หลังจากนั้นเราก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ว่าจะกลับสักเช้าวันอาทิตย์ แต่ผมติดภารกิจที่สำคัญก็คือ ต้องไปส่งของให้เสร็จก่อนถึงจะไปได้ ของที่ว่านั้นก็คือมะม่วงครับ เพราะที่บ้านผมทำสวนมะม่วงด้วย ตอนนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มได้ ผมก็กลับมาบ้าน ผมถามแฟนว่าจะไปเลยหรือค่อยไปพรุ่งนี้เช้า แฟนผมบอกว่าไปเลยก็แล้วกัน ก็เป็นอันว่าตกลงว่าหลังจากส่งมะม่วงเสร็จ เราก็จะเดินทางออกไปต่อที่เขาใหญ่กันเลย ระหว่างที่ขับรถไปเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ จนมาถึงทางที่จะไปเขาใหญ่ ตอนนั้นผมไม่ได้เตรียมเรื่องการจองที่พักไว้เลย คือกะว่าจะไปแล้วไปหาเอาด้านข้างหน้าเลย ก็เลยแวะปั๊มน้ำมันทำธุระส่วนตัวก่อนเข้าไปในเขาใหญ่ เพราะว่าถนนเส้นนี้จะมีอยู่แค่ปั๊มเดียว เข้าไปก็จะไม่มีปั๊มแล้ว พอขับรถไปเรื่อยๆ เส้นทางก็เริ่มเปลี่ยวและมืด ขณะนั้นเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆได้แล้ว ผมขับไปเรื่อยๆ ก็ยังหาโรงแรมหรือรีสอร์ทที่ถูกใจไม่ได้เลย ตอนขับไปผมจำได้ว่าเลี้ยวซ้ายแค่ครั้งเดียว แล้วทางก็ยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ รู้สึกว่าผมจะหลงทางเข้าไปในไร่ที่เขาปลูกข้าวโพดกันเต็มสองข้างทางเลย ต้นไม้เต็มไปหมด มองอะไรแทบจะไม่เห็น ทางก็เป็นลูกรังอีกต่างหาก ผมก็เลยคุยกับแฟนว่าต้องออกแล้วล่ะ เลยตัดสินใจกลับรถออกมาเพื่อกลับทางเดิม ผมขับไปเรื่อยๆ เลี้ยวตามทางที่เคยผ่านมา แต่รู้สึกเหมือนยิ่งเข้าไปลึกกว่าเดิม หนักกว่าเดิมอีก ทั้งมืดกว่า เพราะว่าไม่มีไฟที่ทางเลย ต้นไม้ก็หนากว่าเดิม ผมคุยกับแฟนว่าสงสัยเราจะหลงแล้วล่ะ แฟนผมเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิด GPS งานเข้าแล้วครับทีนี้ สัญญาณไม่มี ทั้งของผมและของแฟน ทำยังไงสัญญาณก็ไม่มี ก็เลยตัดสินใจว่าจะหาทางกลับออกไปถนนเส้นหลัก แต่ขับรถไปยังไงก็เหมือนวนอยู่ที่เดิม เชื่อไหมครับว่าผมขับวนอย่างนี้ อยู่เกือบ2 ชั่วโมงเลย เวลาตอนนั้นก็ปาเข้าไป ตีหนึ่ง ผมทั้งหงุดหงิดทั้งโมโห กะว่าจะมานอนดูดาวสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อย แต่ดันมาหลงทางเสียนี่ อารมณ์คนโมโหเลยสบถคำพูดคำหยาบต่างๆนานาออกมา สารพัดโดยไม่ทันยั้งคิด จนแฟนผมเริ่มปรามว่า หยุดพูดได้แล้ว ในป่าในดงนะ จะพูดจะจาอะไรระวังปากระวังคำหน่อย ผมก็เริ่มมีสติขึ้นมาบ้าง ขับวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น หาทางออกยังไงก็ไม่เจอ แล้วก็ขับกลับมาที่จุดเดิมทุกที ที่ผมจำได้เพราะมันเป็นจุดที่เป็นดานดินขรุขระ สังเกตเห็นเป็นกระต๊อบเล็กๆอยู่กลางไร่ ผมเลยหยุดจอดรถตั้งสติใหม่ ขณะนั้นเวลา ตีสอง แล้ว ผมทำอะไรไม่ถูกเลยตัดสินใจเอาใหม่อีกรอบ และรอบนี้แหละ ที่ทำให้ผมได้พบเจอกับเหตุการณ์ชวนสยองขวัญที่สุดในชีวิต เราขับรถกลับทางเดิมไปเรื่อยๆ ไฟหน้าสาดส่องไปข้างหน้า แล้วเหมือนจะไปปะทะกับอะไรเข้าไม่รู้สีขาวๆ มองเห็นอยู่ไกลๆ พอขับเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นคนยืนก้มหน้าหันหลังอยู่บริเวณริมทาง ตอนนั้นผมดีใจมาก กะว่าจะลงไปถามทางสักหน่อย ผมชะลอรถและเบี่ยงเข้าข้างทางเพื่อจอดเทียบ จู่ๆแฟนผมก็ร้องกรี๊ดดังลั่น ขับออกไปเลย อย่าจอด จากที่เธอนั่งอยู่เบาะข้าง ซึ่งถ้าผมจอดก็จะอยู่ใกล้กับผู้ชายคนนั้นบ้าง เธอถึงกับกระโดดมาเกาะผมจนรถเกิดเสียหลัก ผมเลยเบรกกระทันหัน เพราะกลัวจะขับไปชนผู้ชายคนนั้น แฟนผมสติแตก เธอร้องกรี๊ดบอกผมว่า ไปเลย อย่าจอด ผมงงมากครับ ก็ตกใจอยู่ไม่น้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมมองไปที่ชายคนนั้น เขาค่อยๆยื่นมือมา และทำท่าเหมือนจะโบกรถ วินาทีนั้นผมเห็นชัดเจนเลยว่าเสื้อผ้าเขาขาดลุ่งลิ่งไปหมด จากชุดขาวที่เห็นอยู่ไกลๆ เวลานี้กลับเป็นชุดสีหม่นๆ และที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือ เขาไม่มีขาทั้งสองข้าง เหมือนลอยอยู่กลางอากาศ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าหันมามองอย่างช้าๆ ผมตกใจมาก ส่วนแฟนผมก็ร้องไห้อย่างคนขาดสติ เห็นอย่างนั้นก็ไม่รออะไรแล้วครับ ผมออกรถทันที ขับออกไปทั้งๆที่แฟนยังเกาะผมอยู่อย่างนั้น วินาทีสุดท้ายที่ผมเห็นใบหน้าของชายคนนั้น เบ้าตาที่ลึกโบ แสยะยิ้มบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด ในขณะที่มือก็ยังโบกขึ้นลงช้าๆอยู่อย่างนั้น ผมขับรถออกมาจากตรงนั้นอย่างไว ต้องพยายามคลองสติเอาไว้ให้อยู่ เหงื่อแตกเต็มไปหมด ทั้งๆที่แอร์รถเย็นเฉียบ แฟนผมยังซุกหน้าร้องไห้ตัวสั่น จะจอดทำไม เขาบอกแล้วว่าอย่าจอด แฟนผมยังคงร้องไห้ ผมมั่นใจว่าขับรถออกมาไกลจากจุดตรงนั้นมากแล้ว ก็เลยมานึกถึงเรื่องที่เราพูดจาไม่ดี คำด่าที่สบถออกมา ผมเลยกล่าวขอขมากับวาจาที่ได้ล่วงเกินไป แล้วก็ขอให้เจ้าป่าเช่าเขา ให้ช่วยลูกช้างออกไปจากตรงนี้ด้วยเถิด หลังจากนั้นได้ไม่นาน ผมลองเช็ค GPS ดูอีกรอบ ปรากฏว่าคราวนี้มีสัญญาณครับ ผมลองหาตำแหน่งก็พบอยู่ว่า ตอนนี้เราอยู่กลางเขาและไร่นาที่กว้างมาก ไม่รู้เข้ามาได้อย่างไร ผมขับรถไปตามทางที่ GPS ระบุ เชื่อไหมครับ ไม่ถึงแค่10 นาที ผมก็สามารถออกมาจากจุดนั้นได้ ผมเลยบอกกับแฟนว่าหาที่พักข้างนอกดีกว่าแถวถนนมิตรภาพ คืนนั้นกว่าจะได้นอนก็ปาเข้าไปตี 3 กว่าๆแฟนผมยังตกใจไม่หาย เธอผวาอยู่เป็นช่วงๆ ผมต้องข่มใจทำเหมือนว่ายังไหว ทั้งๆที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเธอเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมกับแฟนก็ได้มาคุยกัน เธอบอกว่าเห็นชายคนนั้นมาตลอด ทุกครั้งที่ขับรถวนไปวนมาอยู่ทางเดิมหลายรอบ แฟนผมกลัวมาก แต่เธอไม่กล้าทักท้วงอะไร จนครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นและจะจอดถามทาง แฟนผมพยายามห้ามแล้ว แต่ก็ไม่ทันการ หลายเดือนต่อมาผมได้มีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่กับกลุ่มเพื่อน ผมพยายามมองหาจุดตรงที่เจอชายคนนั้น แต่ก็หาไม่เจอ ไม่เชิงว่าจำจุดสังเกตตามทางไม่ได้ แต่มันก็มึนๆเบลอๆ บอกไม่ถูกจริงๆครับ สรุปแล้วชายคนนั้นเป็นใคร ก็ยังเป็นปริศนาคาใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ผมจำไปจนตายอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ